ตอนนี้เราจะเข้าที่พักแล้วนะครับ บ้านแม่รีสอร์ทอยู่ห่างจากบ้านงานประมาณ 3 กิโล
ไม่มีใครเปิดวะ <laughs> เปิดเองก็ได้
ถอดเข้าไปไง อันนี้มันเอาแบบว่า เริ่มปกคลิปอะตรงเนี้ย
<laughs> เออ น่าจะใช่ ไหนอ้อมหันมา
ไม่เอาครูหนีแต่หนูทำให้ดู
อุ้ย
โอ้ยเขาพักผ่อนแก้ม
อ๋อเหรอ
ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน ขอโทษ
อย่าหายใจ ออกซิเจนมันน้อย
ไม่เปิดหน้าต่าง
โอเคโอเค อะไรพี่ลืมตังไปหมด
อย่างนี้เลยพี่ โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
อะไร อะไรเยอะแยะไปหมด ประสบภัยอะทำหน้าดูทำหน้าดิ
ลองแพนไปรอบ
19อ่ะ เกือบ40อ่ะ
แพนไปรอบรถ
แพนยังไง
หมุนหมุน
แข็งเปล่า
ทุกคนมา
โอ๊ยแล้วทำไมไม่นั่ง
เออ
ก็ดูที่นั่งนี้นะ
น่าสงสาร
ตอนมาก็นั่งได้
ยืน
ไม่ตอนแรกมันนั่งฝั่งนู้นคนหนึ่งไง
แค่เอาผ้าออก
แล้วเว้นได้ปูผักอะตรงนั้นอ่ะ
อันนี้อะไร ถึงจุดที่
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็งงตอนนั้นอะ
อันนี้ใหม่
ใช่ สวยอยู่
professional
นั่ง
ตอนนี้จะไปไหนแล้ว
ขึ้นสวรรค์
ไป เขื่อนจริงๆเหรอ
ไปที่พักไปที่พัก
ไม่ใช่เขื่อนหัวตก ตอนแรกพี่ได้ยินว่าเขื่อน
ครูก็บอกหนูว่าเขื่อน
ที่พัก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 
ไปที่พักก่อน ภาพชัดมาก
กำลังส่งเพราะว่าเน็ตไม่ดี ซอยบ้านเล็กแท้
พื้นที่น้อยอะ
ตอนนี้เราจะเข้าที่พักแล้วนะครับ บ้านแม่รีสอร์ทอยู่ห่างจากบ้านงานประมาณ 3 กิโล ซ้ายไม่ใช่หรออันนี้มันซ้ายป่ะ
ซ้ายค่ะ
อ๋อแล้วก็เลี้ยวขวา
ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายมันก็ไม่น่าจะใช่
เดี๋ยวมอไซค์เล่นโค้งมา ทางเข้ารีสอร์ทอ๋อบ้านแม่รีสอร์ท
ว้าว
ข้อดีของรถเราคันไม่ใหญ่มากก็คือเนี่ยแหละ ซอกแซกก๊อกแก๊กปุ๊กปุ้ยตุ๊กจุ้ย เข้าเล็กเข้าน้อยได้หมด ดูดิ <laughs> ซอยนี้ไม่น่ารถบรรทุกเข้าได้ก็เข้าเลย
มีกาแฟกับอาหารด้วย
เดี๋ยวมาดูที่พักว่าจะเป็นยังไงนะครับ บ้านแม่รีสอร์ทอำเภอปากพลีจังหวัด
นครนายกค่ะ
ไม่พูดหักเงิน ไม่พูดหักเงิน พูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อปาล์มครับผมเป็น เกย์
ไม่มีกล้อง
ครับ
กล้องแอบถ่ายอยู่นะ เร็วค่ะนี่
ตั้งแต่ ดูที่พักกัน นะคะน้องออม
ค่ะ
นะคะพี่แอม
อะไรอ่ะ
นะคะพี่ตอง เอา
หน้าเย็นสบายเลยอ่ะ ใช่ไหม
ไม่นะ ทำไมข้างหลังร้อนจนเปิดหน้าต่างเลยเหรอ
ข้างหลังมันไม่เปิดแอร์เลย ต้องเปิดหน้าต่าง
ไม่ร้อนไม่เปิดแอร์เหรอ
ไอเราก็นึกว่าแม่น้ำมองไกล
อุ่นๆเว้ย
พี่ดูในรูปอะเขียวขจีเลย
ๆรูปอะไร
รูป
อ๋อตรงนี้เหรอ
รูป Google
เขาอัพตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
นั่งไม่ได้จริง สุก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 
นี่นั่งนี้เจ้าที่สุด
มีอะไรจะพูดไหม
ร้อนนะ ร้อนมาก
อมจัง
หิว ง่วง
เห็นแล้ว
เขาให้พูดคนละค
เขาตบหัวหนู
ำตบเบาๆเองอย่าทำดราม่า
แรงอ่ะ
ปิดกล้อง
พูดคำนึง
ร้อน ร้อนมาก
โสดพูดโสดพูดโสดเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว cut take อีก take หนึ่งหนึ่งสองสาม
มา
เร็วคอนเทนต์
เพื่อ
อ่ะคัดอ่ะ หวาน
อะไร
คำนึง
คำว่าอะไร
โอ้ย
ให้พูดเกี่ยวกับอะไร
เมื่อกี้เขาเล่นกันว่าได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยิน เส้นเลือดสมองพี่มีให้ไง หอหนูไม่มีก็เอาไปเผื่อ
20
หลายตังค์เกินมันสำคัญหมด
20 ลมครู
ใช่ครับว่ามาเก้า ยังไม่มา
มาแดด
เหงื่อออกบ้างยังวันนี้
นั่งรถมาเหรอเลย
ที่นอนดีมากห้องนู้น6คนแล้วก็อาจจะต้องแบ่งไปอยู่ห้องนู้นอีกเป็น7ห้องเนี้ยห้องละ2คน ผู้ชาย10ผู้ชายได้5ห้องพอดีผู้หญิง
งงไหม งง งง
ฟังนะนัดไปเขื่อนบ่าย 3อาจจะแวะไปน้ำตกพวกที่เคยมาแข่งวงลูกทุ่งที่นครนายกอ่ะปีที่เราไปตำส้มตำที่น้ำตกอ่ะ
เสื้อดำ
อ๋อจำได้ละ
ปีเสื้อดำ
ปีพี่ที่หนึ่งอะน้อง
ที่เราก็ที่หนึ่งเหรอโทษที
ไม่อยากจะขิงอะเนาะ
โอ้ยระดับห้ามาคุยโถ
ระดับประเทศครับ
ตอนนี้ยังเป็นคอนวอยอยู่เลย
เฮ้ยจองห้องริมสุดไก่โอ้ไป
อุ้ย เอ้ยมั่วสุมได้เหรอห้องนี้
ได้เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอะไรได้ยินนะ
พูดอะไรเนี่ย
สอหอเจอกันห้องสุดท้ายนะ
เอ้า คัดเอาใหม่ ไม่มีใครเปิดวะ <laughs> เปิดเองก็ได้
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวห้องนะคะเป็นห้องใหญ่สุดนะคะนอนได้6คนค่ะแล้วก็เพิ่มมาอีก1อาจจะ7เลย
อันนั้นก็เอาไว้นั่งเล่น
ใช่อันนี้เป็นเตียงใครนะหวานกับออม แล้วก็อันนี้เป็นเตียง ของพี่แอมกับพี่ตองแล้วก็อันนี้หนูกับเก้นเกียร์ค่ะ แล้วก็อันนี้แอมเปิดสิ
นี้จะมี6เตียง ห้องนี้มี6เตียงนอนได้6คน
6เตียงแต่ว่าอันนี้โซฟาเสริม
น้องนอนด้วยกัน3คน
ใช่ น้องกลัวจะไม่นอน
เดี๋ยวเราค่อยเดินไปหาน้อง
ใช่ไปดูเช็ค เย้
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
โอ้โห อย่างนี้เลย
อันนี้คืออะไรอ่ะแอร์เหรอ
แก้ม
ถามจริงทำไมแอร์เป็นแบบนี้
ไม่รู้อ่ะ
เยลลี่กินปะ
กินได้เหรอ
เออ
ไม่ใช่
ตกใจ
แก้มบอกว่าห้องน้ำสวยนะพาพี่แอมไปดู
ไหน
มาค่ะ อุ้ยเดี๋ยวรีวิวตรงนี้ก่อน มีทิชชู่ให้นะคะแล้วก็มีขนมมีกาแฟมี ของกินยามดึกหิวกินได้อันนี้อะไรอ่ะพี่แอม
หม้อใส่น้ำแข็งปะ
ใช่เหรอก
ระติกใส่น้ำแข็ง
อ๋อใช่ใช่ก็ได้ ปิดไม่ได้ด้วยแล้วก็น้ำร้อนมีสบู่มีอะไรให้ครบ เยอะด้วยเอากลับบ้านนะ นี่ค่ะห้องน้ำพี่แอม
อุ้ยทำไมห้องน้ำร้อนจัง
หน้าหนูแย่จังยังไม่ได้แต่งหน้าเลยไม่เป็นไรรีวิวก่อนก็ได้ นี่นะคะห้องน้ำ หนูว่าอาบน้ำคนละแบบ 3-4 ชั่วโมงอ่ะพี่เชื่อหนูว่า
แต่ในห้องน้ำมันร้อน
ใช่ไหม แต่ร้อนอยู่ต้องปิดอันนู้นไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
พี่ต้องอาบน้ำได้เลยนะ โอเค รีวิวอะไรอีกอ่ะก็มีแค่
ตองร้อนมากใช่ไหมกำลังจะไปอาบน้ำละ
พี่ตอง
ไม่ไหวเหงื่อออกท่วมตัวเลย
มายืนตรงนี้พี่
อาบน้ำจะเย็นกว่าแก้มเชื่อดิเฟ
มายืนตรงนี้นี่
ทำไมเขาตั้งแอร์แบบเนี้ย
ไม่รู้แต่เย็นมากเย็นไหม เดี๋ยวหมุนปรับหมุนก่อน
ไปแล้วนะ
อันนี้คือหมุนปะ
อ๋อห้องน้ำสองห้องเหรอ
ห้องเดียว
เหรอแล้วนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ หนูก็ไม่ได้เห็นนะพี่
ก็มันเล็กจนมองไม่เห็นเลยเหรอ เป็นไงออม
ฝั่งนู้นก็มีห้องน้ำ
ใช่เหรอข้างนอกอะนะ
ร้อนนี่ไปให้ออมรีวิวอ่ะ
เออว่ะ ห้องน้ำนี้
แต่ไม่มีไฟป่ะหรือว่ามี
ข้างบนมัน
นี่ไงไฟ
นี่เปิดแล้วเนี่ย
นี่ก็อาบได้มีสองห้องน้ำ
อาบพอแหละ
มีสองห้อง ชิล
แอร์แบบสะใจมากเย็นกว่าบนรถอีก
จริง
ไหวอะร้อนแบบร้อนอยู่พี่ตองอาบน้ำนานๆหนูว่าพวกเราอาบน้ำนานแน่
แต่ในห้องน้ำมันร้อนนะ
คุณนัดกี่โมงนะ
ครูนัดบ่าย 3
วันกี่โมงละวัน
หอมไหมล่ะ
บ่ายโมง 22ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอะไรอ่ะตื่นเต้นอะไรก่อน
พี่ตองไม่ดิ
กลิ่นเรือนี่หรอ
พี่ตองพี่ตองทำแบบอ๋อ อย่าทำตึงอย่าทำตึงทำให้มันเป็นแบบออม
อุ้ย
แบบ
โคตรดีโอ้โคตรดี
เอ็มร้อง
ไม่เอา ไม่เอา
แบบออมก่อนจะถ่ายรูป
มันเย็นมาก
ทำแบบนี้
ปิดหน้าได้ไหม
เอาไปเอาไป ลองต้อง
เย็นมากโคตรดีอ่ะ
เหมือนไม่เคยเจอแอร์เลยอ่ะ
มันดีไหมแบบมันไม่ได้เอาแบบสอดเข้าไปไงอันนี้มันเอาแบบว่า เริ่มปกคลิปอะตรงเนี้ย
เออน่าจะใช่ ไหนอ้อมหันมา
ปกคลิปหนึ่ง ไปดูน้องไป
เออไปดูน้องปะแต่ไม่อยากออกจากห้องเลยอ่ะเย็นเกิน
จะอาบน้ำขออาบน้ำก่อนนะ
ว่าไปหาน้องกันปะค่ะ
เออจะอาบน้ำเหมือนกัน
เอา ออมมาเร็วถ่ายคลิปก่อน
ขอแต่งหน้าก่อน
ไม่ต้องแต่งหรอก
เออสวยอยู่แล้วใช่ไหม ไป นี่คือรถแตรวงของเราที่เรียกว่า แตรวง อย่างเนาะ
อันนี้เขาเรียกชื่อเพราะมากถ้าภาษาไทยเรียกบัวจ้าแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษโคค่ะ
ขำเฮ่ขำเลย
เดี๋ยวจะพามาดูที่พักนะเจ้าภาพเหมาเลย เมื่อกี้คุณหมูสอดส่องดูแล้วว่าไม่มีห้องว่างเหลือเลย <laughs> ณรีสอร์ทแห่งนี้ที่นี่บ้านแม่รีสอร์ทนะครับอยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก แถวเนี้ยจะเป็นหลังเป็นห้องนะก็จะหลัง ห้องละ2 คนแล้วก็สาวๆเขาก็จะได้ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ที่น่าอิจฉามากกว้างขวางมากดูแล้วไม่อึดอัดนะครับใครได้ดูไลฟ์สดจะเห็นว่าเจ้าภาพแบบหูสปอร์ตมาก <laughs> โคตรใจถึงเลย ตอนนี้ให้น้ำเรามาเพียบเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ เมื่อกี้นี่ เจอกับพี่คนดูแลเราที่ปากทางที่แรกผมว่าจะไม่รบกวนเขาเลยเพราะว่าเขาหาน้ำแข็งให้เราเขาหาน้ำให้เราเยอะยังพอว่าเขายังวิ่งหาน้ำแข็งให้เราอีกก็เลยแบบจะหลอยออกมา กลับที่เข้าที่พักเลยแต่ปรากฏว่าเขาเอาน้ำแข็งมาให้เราครับดู ว้าวฉ่ำๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
เจอโชคดีเจอกันที่ปากทางพอดี ตอนนี้ผมก็ว่าจะให้เด็กๆเอาโค้กไปแช่ห้องละขวด มาตักน้ำแข็งที่นี่ไปดื่มเพราะว่าแต่ละห้องมีตู้เย็นด้วยมาดูในห้องกัน
มาเลย
ม.5/5
นี่ มีตู้เย็นด้วยนะแก้มห้องนู้นมีไหม
มีค่ะใหญ่
ใหญ่ใหญ่กว่า
ใช่
มีตู้เย็นมินิ
ตู้เย็นแล้วก็ ที่นอน
ลูกหนูนอน
ที่นอน2คนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีลำโพงบลูทูธให้ด้วยค่ะ
เฮ้ยอันนั้นมันถ่านไอ้นี่
ใช่เหรออ๋อ
ถ่านกัน
ลำโพงบลูทูธในตู้เย็น
แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำตั้งแต่เข้ามาถึงแล้วเพราะว่าทางคนติดต่อเข้ามาคุยกับคุณหมูตอนที่อยู่วัดว่าเราเข้าได้ บ่ายโมงซึ่งเราก็มาประมาณบ่ายโมงนิดๆนะครับเขาเปิดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับดูห้องน้ำ อุ้ย
วายแก้มมาดู แก้มมาดู
ฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ย
ยัง
อุ้ย
เวอร์วังอันนี้เขาบวชแล้วเพิ่งสึกมา
ทำไมคะ
เขาชื่อชูเขาชื่อชู
เชิดชู
ไอทิศชู
อ๋อเป็นอาจารย์
ทำไมครับ
teacher เฮ้ยครู
ครับ
นักร้อง
ทำไมครับ
ทิศแอม
ทิศแอม ทิศเอ็ม
อ๋อเหรอเขาชื่อทิศ
ถ้าทิศแอมอยู่ข้างนอกทิศแอมรออยู่ข้างนอกโอ้โหห้องน้ำ
ไม่เข้ามา
ห้องน้ำหรูมาก มีด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
อัน
ไม่อันนี้ไม่ใช่เวอร์วังตื่นเต้นนะ ไปบางที่ไม่มี
จิ้งจก
ไหน
มีสัตว์เลี้ยง
มีสัตว์เลี้ยงด้วย
แอบแล้วน้องไม่ชอบให้คนเห็นหน้า
ว้าว อ๋อนี่ไงเขาทำที่กันจิ้งจกไว้ในแก้มเนี่ยเขาทำตะข่ายกันจิ้งจกไว้
แต่ว่าใช้ไม่ได้จริง
เมื่อกี้ยังเห็นเข้ามาอยู่เลย
แล้วก็ฝั่งนี้มี open air ด้วยนะครับนี่ ถ้าอยากจะขี้ไปชมวิวไปก็ได้นะ อ๋อนี่ถ้าสมมติคุณนั่งขี้อยู่ตรงนี้ใครที่มาเล่นมานั่งอยู่ตรงนี้ก็เราก็จะคุยกันได้เลยนะเวลาคุณนั่งขี้เอ้าแก้มเป็นไงบ้างแก้มกินข้าวยัง แก้มมันจะกินแล้วข้าว เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เป็นที่พักที่แบบคือเรารู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่เจ้าภาพเขาดูแลเราที่งานดูแลดีมากครับทุกคน นะเขาคุยอะไร confirm งานกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเรื่องน้ำท่าข้าวปลาเนี่ยเขาไม่ให้บกพร่องเลย แล้วที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือมาที่พักเนี่ยมาเจอที่พักแล้วแบบ เหมาเลยเหมารีสอร์ทให้เลย นะอันนี้จะ20คนพอดีสาวๆก็จะได้ห้องหนึ่ง6คนนะที่เหลือก็จะเป็นห้องละ2คน ก็จะมีเด็กซนมาเล่นของเขาพังแล้วตอนนี้ครับ
อันนี้คุณนอนกับใครคะ
คนเดียว กูจะนอนอย่างนี้แหละ ถ้านอนคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวไม่คุ้มถ้านอนเตียงเดียวไม่คุ้มนอนอย่างนี้แหละ
ไม่เอาคู่นี้แต่หนูทำให้ดู หนูเคยนอนอยู่เตียงนึงอุ้ยคู่แต่มันสบายนะมันแบบร่องหัวลงอ่ะคู่แต่ว่าเตียงนี้ดีนะคะมันเป็นเตียงดูด
ดูดวิญญาณ
ดูดหัวดูนี่
แกมาแล้วเว้ย
เข้าท่าเดียว
มันสบาย
แก้มตื่นแก้ม แก้มตื่น เดี๋ยวถ้ามันผุบลงไปข้างล่างจะหา
กูไม่ช่วยด้วย
ปล่อยเขานอน แล้วมันเป็นเรือนไม้เป็นเรือนไม้ที่แบบ โอ้โห กำลังพอดีกำลังพอดี แนะนำมาพักนะครับที่นี่แต่ว่าราคาไม่รู้นะอุ้ยมีอาหารด้วย มีอาหารด้วยครับผมสั่งอะไรครับคุณนาย
อยากกินชาเย็นอ่ะ
อยากกินชาเย็นโอเค
หนูร้องไห้เพราะหนูอยากกินชาเย็นมาหลายวันแล้วไม่มีใครซื้อชาเย็นให้หนูกินได้เลย
โอเคไม่ไปร้านกาแฟชัยโอแล้วไม่ได้ซื้อของฟรี
ลูกสะใภ้เขาให้ฟรี
ลูกสะใภ้เขา ลูกสะใภ้มาให้ฟรีเลยจ้า
แล้วเขาจะออกยังไง
และทุกห้องก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะให้แก้มเกียรติเดินไปเฉยๆใครเปิดให้ก็ถามก็คุยใครไม่เปิดก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะชอบไอ้หูหมูชอบมากเลยห้ามสูบบุหรี่
ด่า วันนี้กินน้ำอัดลมทั้งวันเลย
แก้วอยู่ตรงนี้
ใช่หนูเป็นคนไม่ชอบกินน้ำอัดลมแต่เพราะอากาศมันร้อนหนูเลยต้องอดทนกินน้ำอัดลมเพราะว่ามันมีแต่น้ำอัดลม
ครับ ไปตามหาพี่แอมไม่เจอนะพี่แอมหายแล้วนะ
เยี่ยมกลับระยองแล้ว
ใช่ เอาเหอะ
มันผู้ใดเปิดประตูไว้นะโอ้ อันนี้ห้องใครเนาะ
เร็ว
ทางนี้ค่ะ
อยากนอนแล้วว่าง่วงอ่ะ เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย เปิดทีวี
เปิดไปสิก็ห้องเรา
ก็เปิดเลยครับ ยังไง
ขอข้าวหน่อยนะ
ห้องนี้นอนกี่คนนี่
เอาหกก่อนนะ
สอง นอนกับใครปาล์ม
อันนี้ไม้เกาหลังเหรอคืออะไรอ่ะ
โอเค เฮ้ยห้องหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันคือไม้เกาหลังปะ
ห้องหอมมากเลยอ่ะ ห้องน้ำเหมือนครูไหม
อ๋อห้องน้ำเหมือนกันห้องนี้ไม่น่ารีวิวแล้วเพราะว่าเหมือนครูหมดเลย
โอ๊ย
อ๋ออันนี้ไว้ทักทายกันตอนขี้
ไหนเปิดดิเปิดสิเปิดได้ไหม
ไหน ปาล์มช่วยพี่ดูดิ เปิดได้ข้างบนปะ
อ่ะดีดี
หรือว่ามันเปิดไม่ได้อะเปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้
อ๋อนี่มันล็อกอันนี้ไว้นี่หว่าเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
โอเคเปิดไม่ได้ถ้าเปิดได้ก็คง
แต่ว่า ก็คงทักทายกันสวัสดียามเช้า
สองคนนี้เขาจะไม่ตีกันใช่ไหม
ไม่ตีครับ
ใช่ค่ะพี่แก้มนะอัน
โอเค
มีแต่ตบ
นี้พี่แก้มนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวพอพี่เปิดประตูปุ๊บ
สวัสดีครับ 1 2 3
ใครจ๊ะ
ไม่ได้เตียงนะ
สวัสดีค่ะ
นอนได้กันไหม3 คน
ได้ค่ะได้ ใหญ่มาก
เพราะว่าไม่ได้ก็ต้องได้อยู่ดีเพราะว่า
ไม่อัดหรอกน้องตัวเล็ก
มีกัน3 คน
ใช่
อย่าพากันนอนดึกนะจิ๋วนอนไวอยู่แล้วจิ๋วดูน้อง
หลา หลา
เรานอนดึกแน่นอนแก้มแต่หมายถึงว่าบอกน้องไง
ซ้าย
หลา
อยากกินโอวัลตินนะแก้มกลับห้องเถอะ
อันนี้มันอยากนอนเหรอตัวนี้
มันน่าจะเหมือนกัน
อุ๊ยอุ๊ยขอบคุณนะไป
อยากอันนี้อะไรอ่ะมีลิปแถมด้วย
อุ๊ยขอบคุณนะ
ไม่ใช่ของหนู
แก้ม ไม่ไหวแล้วอ่ะหิวอ่ะ
<laughs> ล้อเล่น โอเคล้อเล่น
บ๊ายบายจ้า
โอเคบ๊ายบาย
อุ้ย
อุ้ย
เอาให้เขาพักผ่อนแก้มวะ
อ้าวเหรอ ยิ้มยิ้มยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ขอโทษ ไม่ทำไมหลับง่ายจังวะ
อะไรเนี่ยโดนบอกห้องอะไรเนี่ย
หลับจริงหลับปลอมเฮ้ยปล่อยเขานอน ไอโอตาเยิ้มเลยยิ้มเยิ้มเลย
นอนก่อนค่อยว่ากัน
อุ้ย
มาไปข้างนอก
ฝันดีฝันดีฝันดี
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นาฬิกาปลุกด้วยนะ ยิ้มหวานทำไม
โอ้ยิ้มหวานเปิดมายิ้มหวานนอนตาเยิ้มเลย
เออ
เอาทำไมเปิดกุญแจไว้ตรงนี้แล้ว เอากุญแจไปมึงเอากุญแจไว้ประตูเนาะ
เกงในโผล่เพื่อน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะคะ บ่าย 3ค่ะ เพราะฉะนั้นเรารีวิวเหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ
ได้เหรอ เหรอ
เออ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ